ฉูสละครับทางการโอเล่กุนนาโซชาได้งานใหม่คุมทีมดังตุรกี นะลูกอมได้งานใหม่แล้วหลังเบซิกตัสตั้งโอเล่กุนนาโซชาเป็นกุนซือคนใหม่อย่างเป็นทางการ หลังเจ้าตัวว่างงานมากกว่า 3 ปี นับตั้งแต่แยกทางกับแมนยูช่วงปลายปี 2021 เบซิกตัสสโมสรดังจากศึกซุปเปอร์ลีกตุรกีประกาศยืนยันแต่งตั้งโอเล่กุนนาโซชาอดีตผู้จัดการทีมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเข้ามาเป็นเทรนเนอร์คนใหม่อย่างเป็นทางการแล้ว โดยโซชาในวัย 51 ปี จะเข้ามารับงานต่อจากโจวานนี่ ฟานบรองฮอส โดยสื่อตุรกีรายงานว่าอดีตดาวยิงของแมนยูเซ็นสัญญาคุมทีมเบซิกตัสเป็นเวลา 1 ปีครึ่ง หรือว่าจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี 2026 โซชาเผยหลังจากรับงานคุมทีมเบซิกตัสว่า ผมมีความสุขมากๆที่ได้มาที่นี่ มันยอดเยี่ยมที่มีคนมากมายอยู่ที่นี่ เพื่อสโมสรที่ยอดเยี่ยมแห่งนี้ เราเพิ่งมีการประชุมครั้งแรก ผมตั้งตารอจะเริ่ม